สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้พาเพื่อนมาเดินเที่ยว ถนนคนเดินจังหวัดลำพูนนะครับ พามาดู ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ พาเที่ยววัด คลิปนี้ พาเดินเที่ยวถนนคนเดินกัน นะครับ ไปดูเยอะมากนะครับ ผมออกจากวัดนี่ไม่รู้ว่าไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาอันไหนมันจะ ใกล้ไกลกว่ากัน เดี๋ยวขอมาเริ่มตรงนี้ดีกว่า ออกวัดมาเลี้ยวขวาเนาะ เขาจะมี2ซอยตรงนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะครับ คนก็จะเดินกันแบบนี้ ยำปลาดุกฟู50 บาท ก็เส้นนี้ก็จะมีซ้ายขวาคนเยอะเนาะ ตอนนี้ 5:30 กับข้าวของกินส่วนใหญ่ ไม่รู้เดินดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นของกิน ต้อมทะเลดอง ไม่เคยมานะครับ ที่ถนนคนเดินลำพูนเนี่ยครั้งแรกเลย โอ้คนเยอะใช่ย่อย ไม่แพ้เชียงใหม่เหมือนกันนะเนี่ย ก็จากเชียงใหม่มาไม่ไกล โอ้ อันนี้ซูชิเยอะแยะ10 บาท 5 บาท อันนี้ก็ไส้ย่าง แมงทอด 20 บาท ไส้ย่าง ไม้ละ10 บาท ใช่หรือเปล่า อันนี้ก็มีไส้อั่ว ไส้อั่วป้าอู๊ดนะครับ เยอะแยะ 20 บาท ไส้อั่วป้าอู๊ดเนาะ ป้าอู๊ดมาขายเอง อันนี้ก็บาร์บีคิว คนเมืองนะครับ ตรงนี้ บาร์บีคิวคนเมืองไก่เผ็ดร้อนนะครับ ไม้ละ12 มีโค้กปั่น น้ำผลไม้ สมูทตี้นะครับ ผลไม้แท้ นะครับ เยอะแยะเลย พวกของเยอะน่ากินทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนดู อันนี้เขาขายอะไร โอ้โห พ่อค้า แนวมากดู
ผลไม้เอาอะไรนะครับ
ดูน่ากินเนาะ ติดธงแบบเนี้ย เนปาล โอเคครับ ไปกันต่อ น่าเดินมากครับ ถนนคนเดินลำพูน อันนี้ก็มี 15 บาท 3 ชิ้น กุ้ยช่ายนะครับ อันนี้แบบนึ่ง อันนี้แบบทอดนะครับ ลูกชิ้นทอด ถ้าเชียงใหม่ก็ทองสุกเนาะ ทองสุกเหมือนกัน นี่ อันนี้ปลาหมึกหมึกย่าง ไม้ละ10 บาท ตัวละ60เยอะแยะครับตรงนี้มาดู ตรงนี้ก็ซูชิครับ ของกินล้วนๆเลยเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวา ของจะแตกต่างจากเชียงใหม่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้จะของกินเยอะกว่าผมว่านะ นี่ก็มีเบคอน โอ้ น่ากิน ไม้ละ20อันนี้อะไรเอ่ย คอหมูย่างนะครับ หมูน้ำตก ชุดเล็ก60ใหญ่100ครับ น่ากิน อันนี้เดิน ซอยติด กับ อะไรอะคูเมืองเนาะแต่ผม เดินด้านขวาดูด้านขวาด้านซ้ายนี่ยังไม่ได้ไป อันนี้ ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้องเงินล้าน ชิ้นเล็ก ขนมตาลนะฮะ ยำปลาดุกฟู40 บาท เยอะครับเยอะตรงนี้ก็มีเกี๊ยวซ่าครับ น่ากิน โอ้อันนี้น่ากิน ปลาแกะเนาะ ข้าวปลาแกะเนี่ยเขาแกะเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับ ปลานิลทอดแกะเนาะอันนี้ที่เชียงใหม่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมี เพิ่งเคยเห็นนะครับตรงนี้ เป็นชิ้นแบบนี้เลย อันนี้ก็ซี่โครงย่าง
อร่อยมาก
ไก่ซอสเกาหลี นะครับ อันนี้เราเดินมาอีกซอยหนึ่งแล้วเนาะโอ้โหตรงนี้ เป็ดพะโล้นะครับเยอะแยะเลยมาดูก่อนเจ้าแรกเลยเขาขายกันตรงนี้ เจ้าแรกของโซนนี้นะครับ เป็ดพะโล้ขาหมูตุ๋น ขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับตรงนี้ อันนี้ขายอะไรโอ้โหคนยืนรอ เดี๋ยวขออ้อมไป ไส้กรอก กรุณาอย่ายืนขวางทางเข้าอ๋อเขามีร้านด้านหลังนะครับ ครัวเฮือนยองด้านหลังนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย น้ำผึ้งมะนาวโซดา น้ำผึ้งแท้เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นผึ้งลำไยค่ะ
อันนี้ไส้ย่างครับ5 บาท หมูสะเต๊ะ ไส้อั่วย่างชิ้นละ10 บาทโอ้น่ากิน ปลาหมึกย่าง เยอะแยะเต็มไปหมด ก็ มาเลือกดูกันได้ของไม่แพง ราคาก็เป็นกันเองครับที่นี่ มะขามแช่อิ่ม เดินดูก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเนาะครับ ขนมปัง อันนี้เราก็เดินเมื่อกี้ออกจากวัดเลี้ยวขวา ไปซอยแรกด้านนู้นนะครับตอนนี้วนกลับมาอีกรอบหนึ่งโอ้ลูกชิ้นปั้นสด อันนี้ก็มาเห็น มา ที่เชียงใหม่ก็เจอ กลับมาเมื่อกี้เราออกจากวัดเนาะซ้ายมือตรงนี้นะครับซ้ายมือออกเดินวนหนึ่งรอบกลับมาตรงนี้ก็ กลับมาที่เดิมเนาะโอ้อันนี้ ทอดมันน่ากิน ทอดมันปลากายนะครับกุ้งทอด น่ากิน
ขอบคุณที่ประสบ
ครับ
ถึงว่าภรรยาการงานทำหากินอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ตำแหน่งการงานการงานธุรกิจต่างๆราบรื่นนะครับเงินทองไหลมา
เนี่ยครับเรามาเมื่อกี้เรามาเริ่มตรงนี้เนาะเดินวนกลับมาหนึ่งรอบ
บุญได้นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพโลงศพได้นะครับ
นะครับซ้ายมือวัด พระธาตุหริภุญชัย
โลงศพพระขาวห่อศพถึงซื้อห่อศพของถูกนะครับ
เดี๋ยวไปด้านนู้นต่อ ก็เป็นถนนหนึ่งเส้นนะครับยาวๆมีสองซอย เรียกว่าไงดีคู่กันนะเนาะคู่ขนานกัน อ๋อโซนนี้อ๋อเข้าใจละเมื่อกี้ที่เราไปนี่เป็นโซนอาหารนะครับ ตรงนี้มาก็จะเป็นโซน ของใช้เสื้อผ้า 2ตัวนะครับ อ๋อตรงนี้อ๋ออันนี้ ที่นอนน้องนะครับ เสื้อกล้ามตัวละ70อ๋อเขาแยกกันแบบนี้ซ้ายขวานะครับถ้าออกจากวัด ถ้า มาทางซ้ายหมายถึงมาทางเนี้ยก็เป็นเสื้อผ้าเป็นของใช้นะครับ งานฝีมืออะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้ออกมาเลี้ยวขวาของกินนะครับล้วนๆเลย มันจะไม่ปนกัน ครับ ก็โอเคนะผมว่าจัดดี แว่นกันแดด อันนี้ก็มีงานฝีมืองานหัตถกรรมนะครับตรงนี้เห็นหรือเปล่า เครื่องเงิน ของเล่นเด็ก อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เครื่องประดับเนาะสร้อยคอ น่าจะเป็นมือสอง คิดว่า โอเค กางเกงนะฮะ เสื้อเชิ้ตเอ้ยเสื้อยืด คนจะไปทางของกินซะเยอะ มีติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มกระจก49 บาทเต็มจอ100โอ้อันนี้ก็มีป้าย บ้านเลขที่เนาะ ป้ายบ้าน ก็ประมาณนี้ครับถนนคนเดินลำพูนแบ่งชัดเจนนะครับ โซนขายอาหารกับโซนขายเสื้อผ้า เครื่องใช้อะไรแบบนี้ครับ แยกกันเลย น่าเดินครับ ก็ชิลๆสบายๆ ก็มีโอกาสมาเที่ยวกันได้นะครับทุกเย็นวันศุกร์ ลำพูน 6 โมงนะครับตอนนี้ คนก็ เยอะนะครับ โอ้เขาเปิดไฟแล้วเห็นไหม ปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วสวยมาก กำลังว่าเอ๊ะเขาติดไฟไว้ทำไม เนี่ยครับหน้าวัดเนาะ
ที่ประชาสัมพันธ์ครับ ลง